เจริญธรรมปีใหม่ ขอให้ญาติโยมทุกคนจงทำความสงบเจริญสติสร้างความระลึกรู้การหายใจเข้าออกของตัวเราเอง ให้ต่อเนื่องกันสักพักระยะหนึ่งเสียก่อน หยุดดับความคิดดับความกังวลดับความฟุ้งซ่านต่างๆเอาไว้ชั่วครั้งชั่วคราวถึงเราหยุดไม่ได้หมด ทำกายให้สบายทำใจให้สบาย แล้วก็สูดลมหายใจเข้าไปยาวๆลึกๆให้ทั่วท้องสัก 2-3 เที่ยว ความคิดต่างๆก็จะหยุดไป ความรู้สึกสัมผัสของลมหายใจที่วิ่งเข้าวิ่งออกกระทบปลายจมูกของเรา เรามีความรู้สึกรับรู้อยู่ เวลาลมหายใจกระทบเข้าก็รู้ลมหายใจ ความรู้สึกรับรู้ลมวิ่งเข้าวิ่งออก เราพยายามสร้างความรู้สึกตรงนี้ตั้งแต่ตื่นขึ้นมา ตั้งแต่ยังไม่ลุกจากที่ พอตื่นขึ้นมาปุ๊บเราก็กระตุ้นสร้างความรู้สึก รู้สัมผัสของลมหายใจเข้าออกรู้ความปกติของจิตรู้ความปกติของกาย จิตจะเกิดส่งไปภายนอกเราก็รู้เท่าทันเราก็รู้จักดับรู้จักควบคุม ลึกลงไปเราก็รู้จักสังเกต แยกจิตแยกขันธ์ห้าซึ่งเรียกว่าแยกรูปแยกนาม ซึ่งเป็นฝ่ายนามธรรมส่วนกายของเรานี่เป็นส่วนรูปธรรม เราต้องพยายามทำความเข้าใจศึกษาชีวิตของตัวเราเองอย่าไปปิดกั้นตัวเราว่าไม่มีโอกาสว่าไม่มีเวลาทุกคนก็มีบุญทุกคนก็มีวาสนาได้ฝึกหัดปฏิบัติกันมาก่อนมาตั้งแต่ภพก่อนๆ ถ้าไม่มีบุญไม่ได้ฝึกหัดปฏิบัติกันมาไม่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ การที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์นี่ก็ยากแสนยาก ในเมื่อเราเกิดขึ้นมาแล้วก็มีการพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆจากเด็กเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เติบโตขึ้นมาได้รับการศึกษาได้รับการเรียน รู้จักรับผิดชอบชั่วดีอะไรเป็นกุศลอะไรเป็นกุศล อะไรควรเจริญอะไรควรละแต่เราอาจจะประพฤติปฏิบัติอยู่ในระดับของสมมุติของโลกี รู้จักรับผิดชอบรู้จักหน้าที่มีพรหมวิหารมีความเมตตา รู้จักละความตระหนี่เหนียวแน่นรู้จักการบริจาครู้จักการให้ทาน ส่วนมากจะอยู่ในระดับนี้ก็เลยว่าตัวเราไม่ได้ปฏิบัติตามความเป็นจริงเราก็ปฏิบัติอยู่แต่ในส่วนลึกๆเรายังหลงอยู่ หลงความคิดหลงอารมณ์ซึ่งเป็นฝ่ายนามธรรม เราต้องน้อมกายของเราเข้ามาศึกษาจริงๆเราถึงจะรู้ตรงนี้ ว่าการเกิดของจิตลักษณะอาการของจิตเขาเกิดอย่างไร อาการของขันธ์ห้าเขาผุดขึ้นมาจิตของเราไปรวมไปหลงจนเป็นสิ่งเดียวกันได้อย่างไรตรงนี้แหละที่พวกเราไม่ได้ <coughs> เข้ามาฝึกเข้ามาศึกษากันก็เลยว่าตัวเราไม่ได้ปฏิบัติ ตามความเป็นจริงนั้นทุกคนก็ปฏิบัติกันอยู่ระดับหนึ่ง ถูกต้องอยู่ตามระดับของสมมุติรู้จักบุญรู้จักบาปรู้จักคุณรู้จักโทษ <coughs> รู้จักหน้าที่รู้จักรับผิดชอบ เราอย่าปล่อยโอกาสทิ้งอย่าปล่อยเวลาทิ้งเราพยายามมันสร้างอานิสงส์ให้มีให้เกิดขึ้นตลอดเวลา สิ่งไหนที่จะเป็นประโยชน์เราก็พยายามทำประโยชน์ตนประโยชน์ท่านประโยชน์ต่อส่วนรวมประโยชน์ในปัจจุบัน เราพยายามทำให้ดี อย่าไปปล่อยวันเวลาทิ้งถ้าเราเข้าใจ ในเรื่องจิตในเรื่องรูปเรื่องนามเรื่องดำเนินชีวิตเราก็จะมีความสงบมีความสุขอยู่กับการกับงานเอาการงานของเราเป็นการปฏิบัติธรรม ทำงานไปด้วยรู้จิตไปด้วยสิ่งไหนที่เป็นประโยชน์เราก็ทำสิ่งไหนไม่เป็นประโยชน์เราก็ พยายามละ ลึกๆลงไปเราก็สำรวมกายอินทรีย์ของเราตลอดเวลารู้จักจำแนกแจกแจงแยกรูปรสกลิ่นเสียงออกจากจิตของเรา รูปรสกลิ่นเสียงซึ่ง ผ่านเข้ามาทางทวารทั้งหกหูตาจมูกลิ้นกายของเรา ตาของเราก็ทำหน้าที่ดูหูของเราก็ทำหน้าที่ฟังเราก็พยายามทำความเข้าใจกับเขาเสียเราจะไปห้ามเขาไม่ได้หรอก ทำความเข้าใจกับสมมุติทำความเข้าใจกับวิมุตติพระพุทธองค์ท่านสอนเรื่องอัตตาสอนเรื่องอนัตตาคำว่าอัตตาเป็นลักษณะอย่างไรคำว่าอนัตตาเป็นลักษณะอย่างไร สอนเรื่องความทุกข์ความทุกข์เกิดขึ้นที่กายและเกิดขึ้นที่จิต จิตกับกายเขาก็อยู่ร่วมกันธรรมกับโลกก็อยู่ร่วมกันเรามาทำความเข้าใจให้ถูกต้องเสีย เราก็จะอยู่กับโลกอย่างมีความสุขไม่ต้องไปหลบหลีกลี้หนีไปไหนโลก อยู่ที่กายของเราอยู่ที่จิตของเรานี่แหละทำกายให้เป็นวัดทำจิตให้เป็นพระ เจริญสติเข้าไปเยี่ยมพระอยู่บ่อยๆอยู่ที่ไหนเราก็ได้ฟังธรรมะของพระพุทธองค์ตลอดเวลา รูปรสกลิ่นเสียงก็จะเป็นอาจารย์สอนธรรมะให้เราตลอดเวลาเราต้องหมั่นพร่ำสอนตัวเราเองตลอดเวลาบุคคลผู้มีบุญบุคคลผู้มีกุศลมีสติมีปัญญาฟังนิดเดียว รู้แนวทางแล้วก็ไปทำความเข้าใจการสร้างสติการเจริญสติระลึกรู้ตัวเป็นอย่างนี้การควบคุมจิตควบคุมอารมณ์เป็นอย่างนี้การแยกรูปแยกนามเป็นอย่างนี้การดับการละ เป็นอย่างนี้จิตของเรามีความโลภเราพยายามละความโลภด้วยการบริจาคด้วยการให้ ละความตระหนี่เหนียวแน่นออกจากจิตใจของเราจิตของเราเกิดความโกรธเราก็พยายามควบคุมความโกรธแล้วก็อยากให้อภัยทานอโหสิกรรม มองโลกในทางที่ดีคิดดีจิตของเรามีความกังวลมีความฟุ้งซ่านเราก็รู้จักดับ เราต้องเจริญสติไปหาเหตุหาผลทุกคนก็มีสติมีปัญญากันเต็มเปี่ยมแต่เป็นสติปัญญาระดับของโลกียะของสมมุติเท่านั้นเอง ทำอย่างไรสติปัญญา ในด้านของหลักธรรมเราต้องสร้างขึ้นมาความระลึกรู้ตัวไม่ต่อเนื่องเราก็ต้องสร้างขึ้นมาให้ต่อเนื่องเราก็รู้จักรักษา เราก็รู้จักเอาไปใช้จิตของคนเรานี่ก็แปลกถ้าไม่ได้ฝึกหัดปฏิบัติเขาก็จะวิ่งอยู่งั้นเขาก็เกิดอยู่งั้น บางที ไม่ว่า5 นาที10 นาทีเขาไปสักกี่เรื่องก็ไม่รู้ตั้งแต่ตื่นขึ้นมาตั้งแต่เช้าขึ้นมาเขาไปสักกี่เรื่องเราก็ขาดการสังเกต เรื่องอะไรที่เขาเกิดขึ้นมาบ้างเป็นกุศลหรือว่าอกุศลเราก็ขาดการพิจารณาความคิดผุดขึ้นมาปรุงแต่งจิตของเราสักกี่อย่าง เราก็ขาดการพิจารณาเหตุการณ์จากภายนอกมันทำให้จิตเกิดหรือเกิดขึ้นจากข้างในโดยตรง นี่แหละเราขาดการวิเคราะห์เราก็เลยไม่รู้ความจริง เราอาจจะทำ ด้วยปัญญาของระดับของโลกีอาจจะถูกต้องอยู่ระดับของสมมุติเท่านั้นเองเราก็ต้องพยายามหมั่นศึกษาหมั่นค้นคว้าอยู่คนเดียวเราก็พยายามวิเคราะห์เราแก้ไขเราปรับปรุงตัวเรา ทำหน้าที่ของเราให้ดี มันก็จะค่อยล้นออกไปภายนอกอย่าไปรีบเร่ง อย่าไปรีบเร่งทำไปเรื่อยๆขอให้เราทำให้ถูกต้องขอให้เรา กรูปแยกนามได้เราถึงจะรู้ว่าเราไม่มีสติที่จะเข้าไปรู้จิตของเราได้เลย กิเลสมารต่างๆเขาก็ไม่ยอมแพ้ง่ายๆเหมือนกันเราจะเริ่มฝึกหัดปฏิบัติเขาก็เริ่มเล่นงานเราทันทีเราก็ต้องพยายามสร้างตบะสร้างบารมีศรัทธาของทุกคนก็มีเต็มเปี่ยม ศรัทธาเต็มเปี่ยมความเสียสละความอดทนอดกลั้นใหม่ๆเราไม่เข้าใจเราก็ต้องแสวงหาสถานที่แสวงหาครูบาอาจารย์ ถ้าเราเข้าใจแล้วอยู่ที่ไหนเราได้ทั้งนั้นอยู่กลางโรงหนังกลางตลาดอยู่ที่ทำการทำงานเราก็ดูรู้จิตของเรา ได้ตลอดเวลาว่าจิตของเราเป็นกลางไหมสงบไหมสะอาดไหมบริสุทธิ์ไหม จิตของเราได้พักผ่อนหรือไม่ เราก็จะได้ดูรู้จิตของเราได้ตลอดเวลาบุคคลเช่นนี้แหละจะเป็นบุคคลที่ไม่เสียเที่ยว ในการที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ทุกคนก็อย่าพากันประมาทพยายามพากันสร้าง ทุกคนก็พยายาม จิตของทุกคนนั้นสะอาดบริสุทธิ์กันหมดทุกคนความไม่รู้อวิชชาความหลงเท่านั้นเองมาครอบงำเอาไว้เราต้องพยายามขยันหมั่นเพียรกันเราไม่เข้าใจวันนี้เราต้องเข้าใจในวันพรุ่งนี้ตราบใดที่เราสนใจ เราไม่เข้าใจวันพรุ่งนี้เราพยายามขยันหมั่นเพียรไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะเข้าใจ เราไม่หลุดพ้นวันนี้ก็ต้องหลุดพ้นในวันหน้าถ้าเราไม่หลุดพ้นในวันหน้าก็ไปต่อเอาภพหน้าเพราะว่าจะเป็นอุปนิสัยติดตามตัวเราไปตลอดเวลาก็ต้องพยายามกันนะเราวันนี้ขอเจริญธรรมให้ทุกคนจงมีแต่ความสงบความสุข กันไปตลอด ขอเจริญธรรมพากันไหว้พระพร้อมๆกัน